สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธแล้วลูก พอกินเจเหรอเนี่ยวันเจวันที่สามเนาะ พอกินเจอีกแล้วเจ๊ขายยังเดินไป มีอะไรขายบ้างเนาะ ซื้อเจค่ะเดินซื้อเจ อยากกินเจวันที่สาม กินสองวันแล้ววันนี้วันที่สาม มีบะหมี่ให้กินไหมเนาะมีไหม กินเจนะคะ ร้านนี้ความอร่อยอะ โอ้ยหมา หมามานั่งตะกร้าได้เหรอ เห็นไหม มีอะไรให้พอกินบ้างเนาะวันนี้ แกงสายบัวจับฉ่ายซุปมะเขือ ผัดน้ำเลี้ยง ฮัลโหล ไม่ได้ ข้าวผัดด้วยป้าป้าไปเอาผัดปะ กะเพราก็มีนะคะกะเพราแซ่บ ครับ เผ็ดหูหนู พริกแกงคั่วแกงจืดมะระเมื่อวานกินแล้ว มีสลัดนะคะสลัดน่ากิน โอ้ยน่ากินจังเลยน่ากินไหม เจอาถุงหนึ่ง กินได้ไหม เอาข้าวผัดครับ หมี่ยังไม่มาเนาะหมี่มีไหม ไม่สายเนาะโอเคเอานี่ก่อน สลัด กินสามวันแล้วกินสามวันแล้วเนี่ย หิวตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย เท่าไหร่ครับ อ่าเดี๋ยวสายก็มาซื้ออีกสวัสดีค่ะทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน เออปลาเดินไป walking walking ไปเอาถือเอา เรียนแล้วครับเนี่ย เรียนแล้วตั้งแต่สองขวบแล้ว ไม่งั้นจะรู้ภาษาหน่อย <laughs> อยู่บ้านก็จะดื้อ <laughs> วันนี้ก็ไปอีกวันนี้ แล้วได้แล้วปิ้งเลยไม่มารอพ่อเลย ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นพลอย ได้ข้าวผัดกินข้าวผัดเจ พลอย รออาด้วย พลอยอยากกินเจแล้ววันนี้ ซื้อเจค่ะมาซื้อเจ ไปเดินไป กินเจกินเจ ไปแล้วค่ะพอกินเจวันที่สามนะคะ ข้าวผัดข้าวผัดเจเนาะ มีเห็ดมีถั่วมีผัก พลอยชอบกินถั่วด้วยเนาะ ชอบกินผักด้วยเหรอ โอ้พลอยชอบกินผัก กินเจแล้วเทศกาลกินเจตั้งแต่สิบสี่ สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดวันนี้สิบแปดแล้วห้าวัน ห้าวันแล้ว แต่พลอยกินเพิ่งจะได้สี่วันเอง สามวันสี่วัน เห็ดเหรอเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดหอมเขาเรียกเห็ดหอมลูกอืมเห็ดหอม หอมสิคนกินก็ต้องหอมด้วย มีถั่วด้วยนะถั่วเต้ มะม่วงหิมพานต์เมล็ดเมล็ดมะม่วงหิมพานต์
อันนี้หอม
อันนี้หอมอ้ำเลยอ้ำเห็ดอุ้ยมะม่วงหิมพานต์ อร่อย ใช่คนกินต้องหอมเป็นเจไงกินผักไง กินเพื่อสุขภาพไง นะคะข้าวผัดเจค่ะวันนี้ ข้าวผัดเจ อร่อยจังเลย กินเจโชว์นี่กินเจโชว์ ปึ๊บ ตอนไหนดีตอนไหนดีเอาเห็ดเหรอ กินเห็ดหอมเหรอ ตักได้ไหม ตักให้ได้ค่ะเด็กๆ แวบ อ่าเห็ด เห็ดนะคะนี่เห็ดปึ๊บเห็ดหอมคนกินต้องหอม หอม สดชื่นไหม สดชื่นนะ โอ้กินเจแล้วค่ะวันที่สามนะครับ เอาอีกเหรอเห็ดหอมเหรอ เออมือเสียบแล้วเย้อ้ำ อืมสดชื่นอีกแล้ว อร่อยจังเลยกิน เออเยอะแยะเลยถั่วก็มีเนาะ วันนี้โชคดีจังจะได้กินข้าวผัดเจ เดี๋ยวสายๆก็จะมีหมี่ออกมานะอุ้ย ขายดีบ้านนี้ขายอร่อยและทำอร่อยบ้านนี้ ได้
ทำอร่อย
ปกติก็ไปโรงเจนะอันนี้บ้านนี้ก็อร่อย ใช่บ้านนี้ทำกับข้าวอร่อย